นายอนุทิน ชาญวีรกูลผู้เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพร้อมกับการกระทรวงมหาดไทยต้องการช่วยชาวเกาหลีใต้ที่เสียชีวิตในการกัมพูชาซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่ไทยกำลังพยายามแก้ไขพร้อมขอความร่วมมือจากประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีเกาหลีใต้ที่จะช่วยกดดันกัมพูชาให้ปราบสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการเจรจาพร้อมยืนยันว่าหากไทยสามารถช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ได้ก็ยินดีทำอย่างเต็มที่ นายอนุทินผู้เป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับการกระทรวงมหาดไทยต้องการช่วยชาวเกาหลีใต้ที่เสียชีวิตในการกัมพูชาซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่ไทยกำลังพยายามแก้ไขพร้อมขอความร่วมมือจากประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีเกาหลีใต้ที่จะช่วยกดดันกัมพูชาให้ปราบสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการเจรจาพร้อมยืนยันว่าหากไทยสามารถช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ได้ก็ยินดีทำอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีพร้อมกับการกระทรวงมหาดไทยต้องการช่วยชาวเกาหลีใต้ที่เสียชีวิตในการกัมพูชาซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่ไทยกำลังพยายามแก้ไขพร้อมขอความร่วมมือจากประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีเกาหลีใต้ที่จะช่วยกดดันกัมพูชาให้ปราบสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการเจรจาพร้อมยืนยันว่าหากไทยสามารถช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ได้ก็ยินดีทำอย่างเต็มที่